สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาลงสูตรนิเคอิรอบเช้านะครับ ของ รอบบ่ายผมไม่ได้คำนวณดูนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับ แต่ว่า รอบเช้า สูตรนี้นะครับ เดินดีนะครับ ก็เลยเอามา ลงเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ เอาไว้ใช้นะครับในการซื้อหวยหุ้นนะครับหวยหุ้นนิเคอิรอบเช้านะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับ ผมไม่ได้คำนวณดูนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าเดินดีก็เอาไปใช้กันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนิเคอิรอบเช้านะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องรวมหวย Channel นะครับ ก็ถ้ามี สูตรดีผมลงให้นะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าผมไป ทำ เป็นช่องเพลงนะครับ ใครที่จำเสียงผมแล้วก็ ลายมือผมได้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ช่อง น้องใหม่นะครับ เป็นลงแนวทางหวยให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมคำนวณดูให้ดูนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ 20 ธันวานะครับ ก็จะมีตัวเด่น 2 ตัวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ไปจับกันนะครับได้ตัวเด่นมา 2 ตัวแล้วก็เอา เลข ที่มานะครับ ไปใส่นะครับ ใส่กี่ตัวก็ได้นะครับ ถ้าได้มา 3 ตัวก็จะได้ 6 หางนะครับ แต่ว่าถ้าได้ ตัวเด่นมา 2 ตัวก็จะได้ 4 หางนะครับ ก็ไปใช้กันนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับ ก็คือหลัก ร้อยบนนะครับ บวกด้วยหลัก 10 ล่างนะครับ ก็เดี๋ยวคำนวณให้ดูนะครับ9บวก3ก็จะเป็น 12 นะครับ 12 นะครับ 12 บวกเพิ่มอีก 4 นะครับ ก็จะเป็น 16 นะครับ แล้วก็เอา 16 นะครับ บวกเพิ่มอีก 1 นะครับ ก็จะเป็น 17 นะครับ ตัวเด่นนะครับ เราจะใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ 6 นะครับ แล้วก็ 7 นะครับ เด่น 6 7 นะครับ ก็มาดูของ วันที่ 23 นะครับ ก็ เข้าที่ 6 นะครับ นี่นะครับ เข้า 6 นะครับ ต่อไปก็เป็นของวันที่23นะครับ หลักร้อยก็คือ3นะครับ หลัก10ล่างก็คือ6นะครับ3บวก6ก็เป็น9นะครับ9บวก4นะครับ บวก4ของที่นะครับก็จะเป็น13นะครับแล้วก็13บวก1คงที่นะครับก็เป็น14นะครับ ตัวเด่นนะครับก็คือ3แล้วก็4นะครับ3 4นะครับ มาดูผลนะครับของวันที่24นะครับออก5 3 5 9 9นะครับอันนี้เข้า3นะครับ ต่อไปก็ของวันที่24นะครับหลักร้อยบนนะครับก็คือ5นะครับ10ล่างก็คือ9นะครับ5บวก9ได้14นะครับ14บวก4นะครับคงที่นะครับก็จะเป็น18นะครับแล้วก็18บวกด้วย1คงที่นะครับก็จะเป็น19นะครับ ตัวเด่นนะครับก็คือได้8นะครับแล้วก็9นะครับ8 9นะครับ มาดูผลของวันที่25นะครับออก0 5 6 2 9นะครับ อันนี้เข้าที่9นะครับ ต่อไปก็ของวันที่25นะครับร้อยบนนะครับก็คือ0นะครับ10ล่างก็คือ2นะ2บวก4คงที่นะครับ ก็จะเป็น6นะครับ6บวกเพิ่ม1คงที่นะครับ ก็จะเป็น7นะครับ ตัวเด่นรอบนี้นะครับก็คือ6แล้วก็7นะครับ เด่น6 7นะครับมาดูผลวันที่26นะครับออก6 3 9 9 6นะครับ อันนี้เข้าที่6นะครับ เข้าที่6นะครับ ต่อไปก็จะเป็นของวันที่26นะครับร้อยบนก็คือ6นะครับ10ล่างก็คือ9นะครับ9บวก6ก็จะเป็น15นะครับ15บวก4ก็จะเป็น19นะครับแล้วก็19บวก1คงที่นะครับก็จะเป็น20นะครับ มาดูนะครับตัวเด่นนะครับก็คือ9นะครับ9แล้วก็0นะครับ9 0นะครับผล วันที่27นะครับออก4 5 6 5 0นะครับอันนี้เข้า0นะครับ ต่อไปก็ของวันที่27นะครับ27ร้อยบนก็คือ4นะครับ10ล่างก็คือ5นะครับ4บวก5เป็น9นะครับ9บวก4ก็เป็น13นะครับ13บวก1นะครับคงที่นะครับก็จะเป็น14นะครับ ตัวเด่นนะครับก็คือ3กับ4นะครับ3 4นะครับ มาดูผลวันที่30นะครับออก96848นะครับ อันนี้เข้า4นะครับ ต่อไปก็ของวันที่30นะครับร้อยบนก็คือ9นะครับ10ล่างก็คือ4นะครับ 9บวก4เป็น13นะครับ13บวก4นะครับ ก็จะเป็น17นะครับ17บวก1คงที่นะครับเป็น18นะครับ มาดูผลนะครับผล ดูตัวเด่นกันนะครับตัวเด่นเป็น7กับ8นะครับ7 7แล้วก็8นะครับ มาดูผลวันที่6นะครับ6 มกรานะครับก็ออก42727นะครับอันนี้เข้า บนล่างเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ของวันที่6นะครับของวันที่6นะครับ ร้อยบนก็คือ4นะครับ10ล่างก็คือ2นะครับ4บวก2นะครับเป็น6นะครับ6บวก4เป็น10นะครับ10บวก1ก็จะเป็น11นะครับ ตัวเด่นรอบนี้นะครับก็คือ0กับ1นะครับ0 1นะครับ มาดูผลวันที่7นะครับออก45045นะครับอันนี้เข้าที่0นะครับ ต่อไปก็ของวันที่7นะครับวันที่7มกรานะครับ ร้อยบนก็คือ4นะครับ10ล่างก็คือ4นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก4เป็น12นะครับ12บวก1เป็น13นะครับ ตัวเด่นก็คือ2กับ3นะครับ2กับ3นะครับมาดูผลวันที่8มกรานะครับ ก็เข้า2นะครับแล้วก็3นะครับ เข้า2 2 9 5 3 5นะครับ ต่อไปก็ของวันที่8นะครับ8ร้อยบนก็คือ2นะครับ10ล่างก็คือ3นะครับ2บวก3ได้5นะครับ5บวก4นะครับคงที่นะครับเป็น9นะครับ9บวก1ก็จะเป็น10นะครับ10ก็ตัวเด่นนะครับก็คือ9กับ0นะครับ 9 กับ 0 นะครับ ผลของวันที่ 9 นะครับก็ออก 8 9 3 1 3 นะครับ ส่วนคลิปที่ผมลงให้ ได้ เด่น ของวันที่ 9 นะครับเด่น 6 0นั้นผมนึกว่าจะมา 6 นะครับจริงๆผมคำนวณได้ 9 กับ 0 นะครับ แต่ผมคิดว่าจะมา 6 นะครับก็ออก 9 นะครับ ต่อไปนะครับของวันที่ 10 นะครับ ก็วันที่ 10 เดี๋ยวผมเอาวันที่ 9 นะครับมาคำนวณนะครับ ใช้ผลย้อนหลังนะครับมาคำนวณนะครับ ร้อยบนของวันที่ 9 นะครับคือ 8 นะครับ 8 บวกด้วยหลัก 10 ล่างนะครับก็คือ 1 นะครับ8บนบวก 1 ก็ได้ 9 นะครับ 9 บวก 4 นะครับเป็น 13 นะครับ13 บวก 1 นะครับเป็น 14 นะครับ ตัวเด่นรอบนี้นะครับก็คือ 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 นะครับ อันนี้เป็นตัวเด่นนะครับของวันที่ 10 นะครับ 10 เดือน 1 นะครับก็คือ 3 4 นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับของวันที่ 10 นะครับ 10 มกรานะครับวัน ศุกร์นะครับ อันนี้ผมอัดคลิป เป็นวัน พฤหัสนะครับ ก็สูตรนี้นะครับใช้ผลย้อนหลังนะครับมา คำนวณนะครับสูตรนี้นะครับง่ายๆนะครับ ก็ผมไม่ได้ใช้กับ หวยหุ้นตัวอื่นนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับถ้าเดินดีก็เอาไป จับใส่กันดูนะครับผมลงให้เป็นแนวทางนะครับก็ฝาก กดติดตามนะครับช่องใหม่ผมด้วยนะครับช่องรวมหวย Channel นะครับ โอเคนะครับ